อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ ก็เลือกภาษา อันนี้อันแรกนะครับ เป็นก่อนจะดึงฟอยล์ หลังจากที่เรากดปั๊มไปแล้ว ต่อมาเป็นปั๊มกี่วินาที มันก็จะลงมาแล้วก็จะแช่ค้างไว้จนครบเวลาแล้วก็ขึ้น ตัวนี้เป็น ความเร็วในการดึงฟอยล์ ครั้งที่1อันนี้ความยาวในการดึงฟอยล์ครั้งที่1นะครับ ได้เราเลือกได้ ส่วนอันนี้ความเร็วในการดึงฟอยล์ครั้งที่2ซึ่งตรงนี้ มันจะดึงไปเรื่อยๆแล้วจะหยุดก็ต่อเมื่อเช็คเซนเซอร์ เซนเซอร์ตัวไหน อยู่ฝั่งขวาเซนเซอร์ตัวนี้ ส่วนใหญ่ มันจะเป็นงานฟิล์มที่พิมพ์แบบสีสี มีใสมีทะลุมีอะไรอย่างนี้มันจะเช็คถึง mark แล้วมันก็จะหยุดหมุนนะครับ ส่วนอันนี้ step manual speed ก็คือเรากดเองก็กดเดินหน้าถอยหลัง ซึ่งมอเตอร์ที่หมุนคือตัวนู้น ตัวนี้ตัวดึงฟอยล์ นะครับที่หมุน อันนี้เป็นความเร็วในการ ดึงฟอยล์เราโดยเรากด manual ส่วนนี้ fast speed ก็คือดึงอัตโนมัติ อันนี้ เดินหน้าอันนี้ถอยหลังของการดึงฟอยล์ ส่วนนี้ reset พอกดปุ๊บ มันจะหมุนไปเรื่อยๆไม่หยุดเลยครับ ปุ๊บอันนี้มันก็จะหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ มันก็จะหมุน แต่ตัวนี้ความเร็วในการหมุนตัวนี้ก็คือจะเป็น low speed ในการดึง step 2มันจะหยุดก็ต่อเมื่อ ผ่านเซ็นเซอร์ตัวนี้ มีอะไรมาผ่าน อันนี้มันจะยังไม่หยุดนะครับ อันนี้เราเอา ฟอยล์ผ่านไปปุ๊บนะ ปุ๊บตัวนี้ก็จะหยุด แล้วถ้าเรากดปั๊มอีกทีมันก็จะเริ่มไปเป็นศูนย์ ก็เริ่มดึงฟอยล์ แล้วก็หยุด50นี่ ดึงอีกปั๊มอีกทีนึง ถึง50ก็หยุด ครับ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้สี่อันนี้คือฟังก์ชันในการทำงาน อันนี้คือ start stop ทำงาน หรือกดสวิตช์เท้าก็เหมือนกัน แล้วก็ปุ่มตัวนี้ เป็น ฉุกเฉินกดปุ๊บ ตัวนี้ก็จะกลายเป็นศูนย์ หยุดเลย อันนี้จะทำหนึ่งครั้ง แล้วไม่สามารถปั๊มได้อีกกด start ทำ กดอีกมันจะไม่ทำงาน เราต้อง reset บนก่อน แล้วเราถึงจะทำงานอีกครั้งได้คือเป็นการทำงานทีละครั้งเท่านั้น ส่วนใหญ่ไม่ได้ใช้หรอกครับ โอเค ศูนย์ ออกมาเอาออกไป ส่วนตัวนี้กอฟอยล์ให้ตึง จะเป็น มอเตอร์ตัวนี้นะครับหมุนตลอดเวลา เพื่อให้ฟอยล์มันตึงไว้ตลอดเวลา โดยม้วนฟอยล์อ่ะ ม้วนฟอยล์เราจะหลวมหลวม หลวมหลวมแล้วเราก็จะหมุนมันก็จะกอตึงครับพอตึงแล้วมันจะไม่ดึงต่อเพราะว่ามันหลวมกว่าแกนฟอยล์รูแกน ตัวนี้เราจะไม่หนีบแน่น ไม่หนีบฟอยล์แน่นครับก็จะหมุนกอฟอยล์ให้ตึงไว้ตลอดเวลาเวลาทำงาน ส่วนตัวนี้ fix length ก็คือมันจะดึงฟอยล์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเซ็นเซอร์จับได้ เดี๋ยวเรากดสตาร์ทนะครับถ้าปกติเราไม่ได้ทำงานเนี่ยมันจะวิ่งแค่50เนอะ พอนี้มาเป็นแบบ fix length mode ปุ๊บก็จะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้ cursor position ตำแหน่ง เนี่ยมันจะไม่หยุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนกว่า ตัวฟิล์มสีสีเราจะผ่านตัวนี้ ผ่านเข้าไปปุ๊บมันก็จะดับ อันนี้มัน cursor position mode มันจะเช็คจากตัวฟิล์มสีเลย อย่างเช่นพวกแก้ว โรงหนังอย่างเงี้ยก็จะมี Star Wars มีภาพกราฟิกสีสีสวยๆ มันก็จะเก็บม้วนฟิล์มเนี่ยไว้ทางนี้ แล้วก็จะมีส่วนใสส่วนสีสีสีสวยๆผ่าน ตรงใสมันก็เซ็นเซอร์ก็จะจับไม่ได้ พอถึงสีปุ๊บหรือถึงตรง mark ปุ๊บ มันจับเจอสีปุ๊บก็เหมือนมีอะไรบังเซ็นเซอร์ปุ๊บมันก็จะหยุด มันก็จะได้ดึง ฟอยล์พอดีแก้วต่อแก้วจากตัวม้วนฟิล์มเลย อันนี้คืองานแบบนั้น แต่ถ้างานแบบปั๊มฟอยล์เทพื้นเราก็ไม่ใช้ แล้วก็เป็น fix length mode ก็คือตั้งเลยว่า step length นี้เท่าไหร่50 Single กับ auto อันนี้ auto พอเรากดปุ๊บ มันก็จะทำงาน ปุ๊บ มันก็จะลงแล้วก็ขึ้นเอง เสร็จแล้วก็รอเวลา แล้วก็ทำใหม่อีก เป็น auto คือทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย เราก็หยิบงานเข้าออกหรือ ทำระบบ auto มาอย่างเช่น ทำปากกาทำดินสอ ก็ไม่ต้องคนหยิบเข้าหยิบออกเลย เป็น auto ได้ สกรีนปากกาสกรีนดินสออะไรเงี้ยครับ เราแบบธรรมดาทีละครั้งก็ single work อันนี้ home page ก็คือกลับมาหน้านี้ เลือกภาษา อันนี้สัญญาณเวลาทำงาน จะแจ้งบอกว่าทำอะไร คราวนี้มันจะมีตัวนี้ ใส่ password เพื่อเข้าไปแก้ ตัวนี้นะครับ continue at waiting ก็คือ auto นั่นแหละ มันจะรอ 5 วิถึงจะทำครั้งต่อไป ถ้าเราหยิบงานหยิบเข้าออกไม่ทันก็เปลี่ยนเวลา เอาเป็น 6 วิก็ได้ หรือถ้าคิดว่าหยิบทันก็4 วิก็ได้อะไรอย่างนี้ ส่วน power off delay ให้ใส่ 30 นาทีนะครับ ส่วนตัวอื่นอย่าเปลี่ยนค่านะครับ กลับไปหน้าปกติ ตัวนี้ ความร้อน กดเซตแล้วก็เลือกตำแหน่ง position ที่มันกระพริบแล้วก็เลือกเอาความร้อนเท่าไหร่ ใช่แล้วก็กดเซตอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวนี้ให้เราเปิดแล้วก็ปรับ speed ช้าเร็ว มันจะหมุนตัวนี้ครับ โอเค คราวนี้เราเปิดไว้อยู่ เวลาเราจะเลิกทำงานอ่ะ ให้เราบิดปิดตัวนี้ โดย power off เนี่ยเมื่อกี้เราตั้งไว้ 30 นาที นี่มันจะขึ้น power off thing 30 นาที โดยที่ตัวนี้เราไม่ต้องไปปิดมัน นะครับ มันก็จะยังหมุนอย่างนี้ไปเรื่อยๆ อีก 30 นาที พอครบ 30 นาทีปุ๊บ เครื่องก็จะดับปิดหมด แล้วก็ปิดตัวนี้ด้วย ให้ทำแบบนี้เนื่องจาก เพื่อรักษาลูกยางตัวนี้ครับ ถ้ามันไม่หมุนอ่ะ มันจะร้อนอยู่แค่บริเวณ ช่วงนี้ ช่วงนี้อยู่ในช่วงโซนสีเงินเงินนี้ ลูกยางไม่ขยับหมุนปุ๊บมันก็จะร้อน จะทำให้ลูกยางส่วนเนี้ยเสื่อมไป แต่ถ้ามันหมุนไม่ยอมหยุด ลูกยางก็จะรักษาอุณหภูมิให้มันเท่าๆกันทุกจุด นะครับ ก็จะไม่เสื่อม ใช้ 30 นาที ต่อมาเรื่องโต๊ะนะครับเราสามารถ หมุนเดินหน้าถอยหลังได้ แล้วก็หมุนตัวนี้นะครับเลื่อนซ้ายขวาได้ โดย เราต้อง คลายน็อตก่อน ถ้าสำหรับเดินหน้าถอยหลังเราจะ นี่ น็อตตัวนี้กับตัวนี้ด้านข้างฝั่งซ้ายและ อีก2ตัวฝั่งขวาครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ พอเราคลายเสร็จเราก็จะ เดินหน้าถอยหลังได้ ส่วนซ้ายขวาจะเป็นน็อตตัวนี้ กับตัวนี้นะครับ คลาย พอเราเลื่อนได้ที่แล้วเราก็ล็อกเหมือนเดิม ส่วนตัวนี้ยังสามารถหมุนได้ด้วย หมุนได้ก็คือให้คลายน็อตตัวนี้ สองตัวนี้ ทำให้ตัวนี้ มันจะไม่ชน เราคลายออกไม่ชนตอนนี้เราก็จะเลื่อนขยับได้ น็อตตัวนี้จะเป็นตัวชนเพื่อให้ในการหมุนปรับตั้งระยะเอา ให้ได้ที่ถ้าได้ที่แล้วเราก็ขันน็อตยันชน มันก็จะหมุนไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ล็อกตัวเมีย ขันจนชน แล้วก็ล็อกตัวเมีย ก็จะไม่หมุนได้ ส่วนตัวนี้ ปรับสูงต่ำนะครับ ก็คือมันจะลงมาแล้วจะสุดอยู่ที่ตัวนี้ อยากให้ลงอีกก็เอาตัวนี้ออก นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกลียว สามารถปรับ คลายน็อต แล้วก็หมุนตัวนี้ขึ้นลงได้ มันก็จะลงมาได้อีกหมุนอีกก็จะขึ้นไปได้อีก ช่วงระยะตรงนี้ยิ่งเยอะก็ยิ่งลงได้เยอะ แต่ตอนนี้เครื่องมันกำลังลงมาต่ำสุดอยู่ครับตอนนี้ แล้วก็ เซ็นเซอร์ตัวนี้เป็นตัวจับ นะครับ ว่าเครื่องลงเครื่องขึ้น นี่เป็นเครื่องปั๊มฟอยล์ แบบ พวกงานแก้วงานทรงกลมถังสีแก้วน้ำ แก้วกระเบื้องได้หมดนะครับทรงกลมทรงกระบอก ใช้ฟอยล์สีเงินสีทองต่างๆก็ได้เป็นการรีดกลิ้งไป หรือใช้ฟิล์มที่เป็นพิมพ์สีสีอย่างแก้วน้ำโรงหนังอะไรครับสีสีสวยงามได้เลย ตัวนี้ปรับสูงต่ำของหัวคอ นะครับ เราจะคลายน็อตด้านหลังของตัวนี้ เสร็จแล้วก็หมุน ตัวนี้หัวด้านบนก็จะยกขึ้นยกลงเพื่อให้ได้ระดับ บางทีเป็นงานเป็นถังได้เลยครับถังสีได้เลยขนาดใหญ่